สวัสดีค่ะ วันนี้ว่าน้ำมาปฏิบัติภารกิจ All New Yaris Exclusive Test Drive That's Right มาดูกันนะคะว่า All New Yaris จะเป็นยังไง ชมกันเลยค่ะ
จะเติมเธอ
มีเสียงประกอบเร้าใจเล็กน้อยนะคะ คอนโซลหน้าเป็นแบบสปอร์ต หรูหรากว้างขวาง พวงมาลัยนะคะ หุ้มหนัง แล้วก็มีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงด้วย เวลาขับขี่ก็สามารถปรับเสียงได้จากตรงนี้เลย เพิ่มความเร้าใจในการขับขี่นะคะ แล้วเราก็มีช่อง USB แล้วก็สามารถต่อ iPhone iPad i อะไรดี iMobile ต่อได้ไหมต่อได้ Samsung ต่อได้ไหม
ได้ เออ
ต่อได้
ได้
ต่อได้ทุกอย่างเลยไม่มีขีดกั้นนะคะ
เออ หรือจะเล่น PlayStation ในรถก็ต่อไป
อ้าว ต่อได้เลย แต่เล่นได้หรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่ง
เออ หรือจะต่อทีวีตู้เย็นก็ได้
จะดีเหรอคะ
เออ
เดี๋ยวแบตมันจะหมดเร็วนะคะ
อะไรไม่ใช่เหรอ
อ้าว ไม่ใช่ค่ะ
อ่า
เรามาดูเพื่อนร่วมทางวันนี้ของเรากันหน่อย คุณโจนะคะ จากจะไปไทยแลนด์มาทำหน้าที่เป็นโชเฟ่อร์ให้นะคะ
โย
นี่นะคะ อีกจุดหนึ่งที่ชอบมากก็คือ นี่ไม่ใช่เกียร์กระปุก แต่มันเป็นเกียร์ออโต้ที่
เป็นระบบ Super CVTI ขับสนุกเร้าใจ ขับกระดึกกระดึกเหมือนออโต้ที่เหมือน manual งงละสิ
งงค่ะ แล้วอย่างนี้เราจะขับออโต้กันทำไมในเมื่อมันเหมือน
<laughs>
manual
แต่ว่ามันเป็นการขับที่เร้าใจมาก เปลี่ยนเกียร์ไปมาง่ายสะดวก แต่ไม่เปลี่ยนตอนนี้นะ
ตอนนี้เรายังไม่เปลี่ยนนะคะ เพราะเรากำลังมุ่งหน้าไปพัทยา มาดูห้องโดยสารกันบ้าง เขาเคลมว่ากว้างขวางกว่ายาริสตัวเดิมกันอีก
<laughs>
นี่นะคะ
แต่น้อยกว่ารถตู้นิดนึง
อันนั้นก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า ทางโตโยต้าแจ้งว่าเป็นห้องโดยสารที่กว้างที่สุดในบรรดาอีโคคาร์ด้วยกันนะคะ
ถ้าเห็นด้านหลังนะฮะ ด้านหลังเห็น
ด้านหลังนี่ เอื้อมไปไม่ค่อยถึงนะคะ ตอนนี้มี
ด้านหลังจะเป็นช่องห้องเก็บของที่แบบว่า ขนาดใหญ่มาก คุณสามารถส่งคุณหวานนุ่มว่านน้ำลงไปนอนได้
จะดีเหรอคะ
<laughs> ไม่ดีนะครับ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่เราสามารถใช้ขนศพอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ขนส่งค่ะสามารถขนส่งของได้นะคะ
ไม่ใช่ ขนส่ง เราจะขนผัก
ขนผักขนหญ้านะคะ ไปมาได้ นี่นะคะ ก็จะเน้นรูปแบบที่จะค่อนข้างมาในแนวของความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวเร้าใจนะคะ
ไลฟ์สไตล์เหมาะกับคนเมือง
ไลฟ์สไตล์เหมาะกับคนเมืองมาก เพราะว่านี่ก็ขับกันมาได้จะถึงพัทยาแล้วเนาะ
เป็นเครื่อง1,200 กว่าซีซีก็
1,200
ค่อนข้างโอเค ถือว่าขับนุ่มฮะ นุ่มมากเหมาะกับหวานนุ่มนี่ <laughs> อ่า
นิดนึงนิดนึงนะคะ1,200นี่ฟังดูอาจจะน้อยแต่ว่าช่วงเร่งอะไรพวกนี้เนี่ย
อ่า
ทำได้ค่อนข้างดี
ใช่เลย
จนรู้สึกเหมือน1,500นะคะ แต่ก็ยังมีความปลอดภัยอยู่ ถ้าผมว่าเร่งมากๆเนี่ยอาจจะมีรู้สึกถึงลมนิดนึง แต่ข้างล่างนี่หนึบดีมาก
ใช่เลย
เหนียวนุ่มค่ะเหนียวนุ่ม
เดี๋ยวนุ่ม
นะคะ นี่ก็เป็น All New Yaris ติดตามกันได้นะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย